รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
Best International Travel and Agency ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
คนอยากให้เต้นอยากให้สนุก โชว์เอวหน่อยนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคือทั้งไลฟ์อ่ะมีแต่เม้นให้เต้นนะครับ
ขอให้
แต่ว่าสิ่งที่เราจะมูเนี่ยก็คือคิดว่าครอบครัวเนี่ยแหละเราทำแล้วมันก็เห็นผลนะคือทำให้พ่อแม่มีความสุขเขามีความสุขเราเห็นปั๊บเราก็ยิ้มเราก็มีความสุขในการทำงานวันสำคัญก็จะกราบเท้าล้างเท้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออทำแล้วมันมันรู้สึกดีอ่ะดูว่าเขาอยากจะทำอะไรเพราะว่าตอนนี้เขาก็เกษียณแล้วก็อายุเยอะใช่ไหมเราก็พยายามแบบดูเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการมูเตเลดี้นะครับรายการมูที่ถูกต้องและมีสาระนะครับ
มูเตเลดี้
วันนี้นะครับยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมผมอาจารย์เซินกิตธนินศรีเรืองรองนะครับ และก็น้องฐิสา วริฐิสานะครับ
พบกันทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ ค่ะ อาจารย์เซินคะวันนี้แขกรับเชิญของเราเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะอาจารย์ แต่ว่า
อ่า
เขาเน้นมูกับคุณพ่อคุณแม่
เป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ เลยครับ การมูคุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้ก็ขอเชิญน้องปออรรณพนะครับ ทองบริสุทธิ์นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีพี่ฐิสาครับ
ครับ
คือปกติอะถ้าเรื่องมูอะมันเราอะจะไม่ค่อย อยากมาคุยเท่าไหร่เราก็กลัวว่าเราจะพูดถูกพูดผิดหรือว่าเราอาจจะแบบไม่ใช่สายมูที่ทำพิธีกรรมอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
โอ้ วันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยเราเราคุยกันแบบเปิดใจแล้วเดี๋ยวผมคอยช่วยช่วยช่วยแนะนำ
ใช่สบายสบาย
ได้เลยครับเป็นตัวแทนสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ใช่สายมูแล้วกันแล้วก็วันนี้มาคุยกับอาจารย์แล้วก็พี่ฐิสาด้วยครับ
ให้นะฮะ ได้เลยครับคุณปอเป็นไงบ้างครับตอนนี้ชีวิตในวงการบันเทิง
ก็เรื่อยๆนะครับคือผมก็เหมือนอยู่ในวงการบันเทิงมาสิบห้าปี
อ่า
เข้าปีที่สิบหกแล้วครับมีช่วงขึ้นช่วงลงช่วงนิ่งๆอะไรเงี้ยเราเราก็เข้าใจมันแล้วก็รู้สึกว่าตอนเนี้ย ก็ยังไงก็ได้ชิวๆคือ
แต่ก็ทำครบทุกอย่างแล้วไหม
ครบแล้วนะครับก็เริ่มจากประกวดร้องเพลงเป็นนักร้องเล่นละครเวทีเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยครับหลายอย่างแล้วก็มาเป็นพิธีกรด้วยตอนนี้ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้เราทำอะไรกันอยู่บ้าง
ช่วงนี้ผมก็มีเนี่ยแหละครับมีเป็นพิธีกรอย่างของอมรินทร์ทีวีก็จะมีชีพจรลงพุงพาไปกินอะไรเงี้ยครับพาไปหาร้านเด็ดๆแล้วก็เล่นซีรีส์บ้างแล้วก็จะมีก็รับงานร้องเพลงตอนนี้มีบทบาทใหม่ก็คือทำร้านอาหารครับ
อ่า อ๋อ
เป็นร้านอาหารใต้
แล้วครับอยู่อยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถววัดบวรนะครับ ชื่อร้านอนบ บี เค เค นะครับผมก็สามารถ add ไลน์จองโต๊ะกันได้ที่อนบ บี เค เค ได้เลย <laughs> นี่โบตั้งแต่เริ่มเลยไม่ต้องมีใครถาม
เออเพราะเราเป็นคน เราเป็นคน ไม่โมดีแล้ว
ค่ะอันนี้เป็นเชฟเองด้วยเลยป่ะคะ
อยากชิมเลย
ไม่ครับคุณพ่อทำครับ บ้านเราก็จะทำอาหารกันได้หมด ก็จะมีเมนูของแต่ละคน แต่ว่าหลักๆเนี่ยพ่อจะเป็นเหมือน head chef ที่คอยดูแลเรื่องอาหารทั้งหมด เพราะว่า
อืม
เราตั้งใจเปิดร้านนี้ให้พ่อด้วย
ครับ
ใครชอบอาหารใต้ตามไปทานได้ค่ะ
ทำไปทานได้
เดี๋ยวต้องไปชิม
ใช่ครับไปเชิญเชิญนะครับเชิญ
ชอบผมชอบมากเลยอาหารอีสานแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับเขาดาราเนี่ยนิยมไปทำในแพลตฟอร์มมากขึ้นนะ
ค่ะ มีไหมของปอมีบ้างไหม
ของเรามีอ่า
เคยเข้าไปอยู่สามวัน <laughs> คือด้วยความที่ผมมาทำงานประจำคือพิธีกรประจำแล้วก็การที่เราจะ ไลฟ์หรือแบบ TikTok ได้เนี่ยก็คือกลางคืนคนอยากให้เต้น อยากให้สนุก
เออ
โชว์เอวหน่อยนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคือทั้งไลฟ์อ่ะมีแต่เม้นให้เต้นนะครับ
ขอให้
ผมก็ทำวันแรกอ่ะสนุกอยู่
ใช่ใช่ อืม
วันที่สองก็อ่ะพอได้แต่ก็เริ่มล้าๆนิดนึงพอวันที่สามปั๊บไม่รู้เขาเรียกอะไรนะจำจำไม่ได้ที่มันมีหลายหลายช่องคือ
ใช่พี่
พี เค ด้วยแล้วก็มันจะมีเหมือนหลาย ๆ คนที่มารวมกลุ่มกัน แล้วก็มานั่งพูดคุยกัน
ห้อยจอเป็นห้อยจอแบบขึ้นจอเลยที่จะมีหลาย
เป็นแชทเออ อ่าขึ้นจอแล้วก็หลาย ๆ คนก็จะมีแบบพี่ในวงการมีนักร้องมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนคุยเหมือนเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยรอไปเรื่อยพี่เขาก็อยู่กันจนแบบตีสามอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า โหเราไปทำงานวันรุ่งขึ้นตอนเช้าอ่ะเราแบบเกือบตายเลยเรารู้สึกว่าเอองั้นขอพักแป๊บนึงเลยแล้วหลังจากพักวันนั้นก็ไม่ได้เข้าอีก
หายไปเลย
<laughs> ทุกวันนี้ยังมีพวกแบบพี่บูมพี่เตชินอะไรเงี้ยเขายังมาทักหาเมื่อไหร่จะเข้ามาเมื่อไหร่จะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยจริงๆก็ชอบนะแต่รู้สึกว่าเราพอทำหลายอย่างแล้วอะเรายังหาจุดที่มันพอดีที่เราแบบไปอยู่ในนั้นตลอดเวลาไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยความที่เราไม่
มามาเล่นไหม
balance ตัวเองมั้งคือคนให้เต้นก็เต้นเลยอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
เบรกหน้านะคะกลับมาคุยกับปอเรื่องการมูของปอต่อค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
ครับผม
ติดตามกันเบรกหน้าต่อค่ะ
ครับ
ครับ
ก่อนที่จะเปิดร้านอาหารใต้นี้แหละเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบวงสรวงหรือไปไหว้อะไรไหมอะไรเงี้ยหรือเราจะไปถวายลำโนราแบบพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหาหรอกเดี๋ยวเขาก็มาเอง
เตรียมตัวให้พร้อม Best International พาตะลุยอียิปต์ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ เริ่มทริปที่กรุงไคโร เมืองหลวงแห่งมนต์เสน่ห์ตะลึงกับพีระมิดขั้นบันได แห่งซักคาราชมมหัศจรรย์ของมหาพีระมิดแห่งกีซาเผชิญหน้ากับมหาสฟิงซ์ปริศนาแห่งทะเลทรายสัมผัสอารมณ์นักเดินทางทะเลทรายในกิจกรรมขี่อูฐ
ค่ะ ค่ะ สัม ชมสถาปัตยกรรมงดงามบนป้อมซาลาฮุดดีนสุเหร่าแห่งมูฮัมเหม็ดอาลี
ออกเดินทางสู่เมืองริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลุมศพใต้ดินแห่งอเล็กซานเดรียท้ายที่ห้องสมุดอเล็กซานเดรียอันยิ่งใหญ่ศูนย์รวมความรู้แห่งโลกยุคโบราณเดินทางวันที่
ชม ปิด ออก
สิบถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพียง
เพียง
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ถึง
สำ
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย
แปด
หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
หรือ
กลับมาสู่เบรกที่สองของเรานะครับเหมือนที่น้องที่สามเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาลองพูดคุยกับคุณปอกันต่อ
ตอนนี้วงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
แล้วอย่างปอเนี่ยปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับตัวยังไงบ้างเอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมอะไม่เป็นคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากมั้งคือผมรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็พยายาม ดูแล้วแหละว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะยังไม่ได้ก้าวไป ขนาดนั้นคือไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะแต่คิดว่ายังหาจุดที่มันเป็นตัวของตัวเองในการไปทำยังไม่ยังไม่เจอมั้งครับก็เลยไม่อยาก force ตัวเองที่แบบฉันจะต้องไปทำ TikTok ต้องไปทำคอนเทนต์ให้เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันมีความสุข ที่แบบเราสามารถเลือกได้อะไรเงี้ยคือถามว่าเล่นไหมก็มีเล่นบ้างคือลงไปทำคลิปไปทำอะไรที่มันอยากทำในช่วงเวลาจังหวะที่เราอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่า ยังหาจุดที่เราจะไปแบบเต็มตัวขนาดนั้นอะยังยังไม่เจออะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ
ค่อนข้างเป็นคนทำอะไรตาม
ทำใจ
ตามใจ
ตามใจตามอารมณ์มากกว่าเพราะว่าอยู่มานานแล้วก็รู้สึกว่าเคยช่วงแรกอะคนที่มาจากเวทีประกวดมันจะอาจจะต้องทำตามคนอื่นหรือว่าแฟนคลับชอบแบบนี้เราต้องทำแบบนี้หรือ
เราก็ต้องเปลี่ยนไปแบบนั้น
เอาใจทำตามอะไร
คนอยากเห็นเออเอาใจคนอื่นมาแล้วกลายเป็นว่ามันไม่ไม่ได้มีใครมารับผิดชอบความรู้สึกเราสุดท้ายเราก็ต้องรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเออทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองนี่แหละแบบไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องพยายามที่จะเป็นเหมือนใครแต่ว่าให้เรามีความสุขแล้วก็ประคับประคองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเออคิดว่าแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆแล้วก็ก็ต้องอัปเดตบ้างไม่ใช่ว่าแบบไม่ไม่อัปเดตเลย
เข้าใจ แล้วอย่างคุณปอตอนนี้มีมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆอยู่ไหมฮะอยากทำอะไรใหม่ๆที่ยังที่คิดอยากทำไหม
อื ม
ใช่เพราะทำเพราะก็ทำทุกอย่างแล้วนะเพราะร้านอาหารก็เปิด
ทำมาทุกอย่างแล้วนะใช่
อืมก็คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารแล้วก็การแบบลงทุนในแบบสิ่งที่เราชอบเนี่ยแหละครับคืออย่างร้านอาหารก็เพิ่งเปิดได้ประมาณสามเดือน ก็รู้สึกว่าใหม่มากๆแล้วก็กำลังเต็มที่กับมันก็หาวิธีการเรียนรู้วิธีการทำร้านอาหารให้มันเป็นระบบที่ดีการแบบดีลกับพนักงานการแบบทำ marketing หรือหรือสร้างตัวตนในในในแบบร้านอาหารซึ่งจริงๆมันอาจจะล้าหลังนิดนึงนะคือมันอาจจะไม่ใช่ออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเออเราชอบแบบนี้อนาคตอยากทำเป็นคาเฟ่เพราะว่าชอบกาแฟอยากทำเป็นแบบอาหารที่จากเราด้วยเพราะอันนี้ทำร้านให้พ่อละส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นความฝันของพ่ออะไรเงี้ยคาเฟ่เป็นอาหารในสไตล์ที่เราชอบหรือ
อ่า
chef's table ที่ที่จริงๆก็ชอบทำแต่ว่าเวลามันอาจจะยังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวิธีการนะ
เพราะว่าเคยเห็นปอก็แข่งรายการอาหารด้วยใช่ไหม
เชฟเทเบิลอาหารใต้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดูอยู่ดูอยู่
ไปไปแข่ง MasterChef มาตอนนั้นแล้วก็ก็เลยเหมือนได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร passion อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องอาหารจากตรงนั้นก็คิดว่าเรื่องอาหารตอนนี้เป็นเป็นเป้าหมายที่คิดว่า อยากทำไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกมีความสุข
คิดว่าก้าวต่อไปสำหรับวงการบันเทิงล่ะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแค่ในสิบห้าปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วอ่ะมันเดี๋ยวมันก็คงเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะอยู่ในวงการหรือคนจะจ้างได้อีกนานแค่ไหนอะไรเงี้ยพยายามไม่ได้เครียดไปกับมันผมรู้สึกว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยให้มันดีอ่ะมันก็น่าจะพอมีทางไปของเราอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราไม่น่าอดตายมั้งอะไรเงี้ย
ใช่
ผมรู้สึกว่าผมยังยังมีอะไรที่อยากเรียนที่เป็นองค์ความรู้อะ
อืม
ที่เอาไปใช้เพิ่มอะไรเงี้ยตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าเราชอบที่จะทำอะไรบางคนเห็นผมอาจจะคิดว่าไร้สาระไปประมาณ <laughs> แต่ว่าในหัวผมก็มีเรื่องที่แบบที่เราชอบอย่างเช่นแบบเรื่องจิตวิทยาเรื่องของพัฒนศึกษาซึ่งตอนนี้องค์ความรู้ที่พัฒนาการศึกษาไม่ใช่ในห้องเรียนนะครับ
ครับ
หมายถึงสมมุติเราอยากจะพัฒนาอะไรพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาศาสนาอะไรเงี้ยเราจะทำองค์ความรู้อะไรให้
อ๋อ
มันพัฒนาขึ้น
เติบโต ในในในแต่ละ
อ๋อ
ในแต่ละวิชานั้นๆหรือองค์ความรู้นั้นๆหรือ
อืม
บริษัทนั้นๆอะไรเงี้ยครับ
น้องเขาเนี่ยมีเทคนิคการมูยังไงกันบ้างนะครับยังไงก็ตามลูกที่สาเนาะคนในวงการบันเทิงยังไงก็ต้องก็ต้องมูไหม
ใช่ค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ใช่ไหม มากน้อยก็แล้วแต่คนนะครับ
ค่ะ
จริงจริง
อ่ะ
และอย่างปอนี่มีแบบแอบไปมูเตลูหรือว่าเชื่อเรื่องอะไรบ้างไหม
คือจริงๆอ่ะทำมาเยอะมากแล้วเหมือนกันครับคนนั้นบอกตรงนี้คนนี้บอกไปตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไปกับเขาไปหมดเลยใครจะพาไปแบบไหว้เทพนู้นไปไหว้ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปมาหมดแล้วไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ย
เราให้ทำอะไรทำนู่นทำนี่ก็ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำหมดแล้วครับสุดท้ายลืม <laughs> จนมีแบบช่วงแรกๆเหมือนจดไว้ด้วยว่าอ๋อเคยขออันนี้ไว้นะเผื่อกลับเผื่อแบบกลับ
เผื่อได้เผื่อได้
อ่าแล้วกลับ
มาอะไรเงี้ย
อ่า
มาแก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ มูมันมันก็มูจะบอกว่าไม่มูเลยก็ไม่ใช่อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือในเรื่องของความเชื่อในการมูเนี่ยผมรู้สึกว่าเพื่อประกอบในเรื่องของจิตใจมากกว่าคือเรามูเสร็จปั๊บเรามีความแน่วแน่เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราจะได้สิ่งนี้แล้วมันอาจจะทำให้จิตใจเราเนี่ยพัฒนาให้เราแบบเหมือนมีแรงที่จะทำงานสิ่งนี้ให้มันสำเร็จมันก็สำเร็จเออผมรู้สึกว่ามันเป็นการเพิ่มความมั่นใจแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้าถามว่าให้ไปทำพิธีกรรมที่มันแบบที่มันเออประหลาดประหลาดหรือต้องจ่ายเงินเยอะๆเพื่อที่ไปทำสิ่งนี้หรือเข้าพิธีอะไรที่เรารู้สึกอาจจะไม่อินอะไรเงี้ยบางทีผมรู้สึกว่าเราไม่รู้เผื่อมีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ กับการมูแต่ว่าสิ่งที่เราจะมูเนี่ยก็คือคิดว่าครอบครัวเนี่ยแหละเราทำแล้วมันก็เห็นผลนะคือทำให้พ่อแม่มีความสุขเขามีความสุขเราเห็นปั๊บเราก็ยิ้มเราก็มีความสุขในการทำงานในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราทำงานได้ดีทำงานได้สำเร็จอะไรเงี้ยมากกว่าครับประมาณนั้นถ้ามูเนี่ยจะไม่ได้เป็นการบนจะเป็นการขอพรมากกว่าไปตรงนี้ก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้นะขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรงมีแรงทำงานมีสิ่งดีๆเข้ามาเจอคนดีๆอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
เคยมีประสบการณ์การมูที่รู้สึกว่าเอ๊ะไปมูตรงเนี้ยแล้วแบบ
อืม
เฮ้ยได้
ต้นปีนี้แหละครับก่อนที่จะเปิดร้านอาหารใต้นี้แหละเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบวงสรวงหรือไปไหว้อะไรไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออาหารใต้เนาะหรือเราจะไปถวายลำโนราแบบ
อ่าเป็นแบบทางภาคใต้
ที่ไหน เออแล้วก็มีพี่ที่ผมสนิทที่พูดกันอยู่เนี่ยพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหาหรอกเดี๋ยวเขาก็มาเองตื่นเช้ามารุ่งขึ้นคืนนั้นน่ะนอนที่ที่บ้านพี่เขาเพราะว่าสนิทกันมากคือเขาจะมีห้องนอนให้ผมนอนเลยก็ตื่นไปปั๊บทำงานเป็น วงโนราจากพัทลุงมาโชว์ในรายการตอนกลางคืนเขาส่งสคริปต์มาแล้วแต่ไม่ได้อ่านมาทำไมวันนี้อยู่ดีๆโนรามาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมาโชว์เป็นแบบต้นกำเนิดของท่ารำอะไรของโนราผมจำไม่ได้นะครับว่าว่าจากวัดไหนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมเครื่องประดับโนรามาให้เราก็แบบเออมันแปลกดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบกลับมาเล่าให้พี่เขาแล้วเขาก็แบบเออเนี่ยแหละบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเอองั้นไปไหว้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วพี่เขาบอกว่าลำโนราไหมล่ะอะไรเงี้ยผมว่าลำอะไรลำทั่วไปยังลำไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
รำเองเลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าลำเองเลยไหมอะไรเงี้ยผมก็อ่ะลองดูก็ได้ <laughs> ก็เลยให้คนมาสอนระยะเวลามันแบบอาทิตย์เดียวอะไรเงี้ยมั้งครับไม่ได้อะคือตัวมันแข็งมันไม่ไปหัวมันจำไม่ได้จนวันที่ลงไปที่ใต้ครับเราก็ถามย่าว่าแบบเอออยากมาถวายโนราอะไรเงี้ยย่าผมก็บอกว่าเออดีเลยที่บ้านน่ะมีคุณทวดซึ่งเป็นครูหมอโนราก็แบบตกใจว่าเอ้ยที่บ้านเรามีเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องนึงที่แบบเป็นห้องที่เขาปิดไว้แล้วก็แบบบูชาทวดของเราอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าก็คงจะต้องไหว้ทวดตัวเองนี่แหละให้ครูสอนรำแบบสั้นๆอะไรเงี้ยประมาณเพลงหนึ่ง
มันยากนะ
สามสี่ นาทีอะไรเงี้ยเราก็จำท่าไม่ได้จนแบบเออครูแบบไปว่าเอ้ยไปรำกับผมหน่อยเพราะว่าผมจะได้มอง <laughs> ครูอยู่ด้านหน้าผมอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปที่มันไม่ได้ไงครูก็จะต้องอยู่แบบเหลือบๆนิดนึงแต่พอเริ่มแบบว่าเข้าถึงพิธีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือผมไม่ได้มองครูเลยเข้ามาในหัวเฮ้ยมันต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็แบบทำไมมันจำเออมันรำไปได้เองมันมันแปลกดีนะมันอยู่ที่สมาธิเราดีขึ้นหรืออะไรแล้วเราก็รู้สึกแบบมีความสุขมากแล้วก็แบบที่ญาติญาติมาแบบ
มันรำไปได้เอง
happy ก็รู้สึกว่าเออเหตุการณ์เนี้ยมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างมีคนส่งแบบชุดมาให้มีคนแบบเหมือน
มันเหมือนประจวบเหมาะพอดีเลยเนาะ
support เออมันประจวบเหมาะมันเหมือนแบบเออมันทำให้งานวันนั้นแบบสำเร็จได้ด้วยดีเลยอะไรเงี้ยก็เราก็ขอแบบขอกับครูหมอเนาะกับทวดว่าแบบเออขอให้แบบราบรื่นเปิดร้านอาหารแบบที่เป็นสูตรของย่าของเราเนี่ยแหละให้แบบคนชื่นชอบอะไรเงี้ยครับอืมสามเดือนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าระยะยาวเป็นไงแต่ว่าสามเดือนก็รู้สึกว่าเออก็โอเคครับดีมากเลยครับ
ดีมากเลยนะ เราเดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยเรามีเครื่องรางอะไรพกไหมหรือว่าเราไปทำงานอะไรเรามีไหม
อืมไม่มีเครื่องรางเพราะว่าเป็นคนกลัวไปวางไม่ถูกที่หรือวางกับ
อ่าคือดูแล
ไม่รักษา
พื้นหรืออะไร
ค่อยดู
ของอะไรอย่างงี้
เงี้ยอ่า จะมีบทมากกว่าที่ที่เราแบบท่องมาตั้งแต่เด็กๆก็คือบทอ่าอ่ามหาจักรพรรดิอะไรเงี้ยครับคือเวลาขับรถไกลๆไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ก็ท่อง
ก็จะรู้สึกว่าท่องแล้วมันรู้สึกว่ามันมีสมาธิด้วยแหละมันก็สบายใจอะไรเงี้ยครับ
อืมแขกรับเชิญเราหลายๆคนบอกไม่ค่อยมูไม่ค่อยมู
ไม่มู <laughs> หรือว่าถ้าวันไหนที่คอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีสมาธิอ่ะเราก็จะอ่ามาละแบบ
มหาจักรพรรดิ
ใช่ครับผม
อืม
เรื่องที่บอกว่ามูกับพ่อแม่
ครับ
ปอทำยังไงบ้าง
ก็ดูแลครับวันสำคัญก็จะกราบเท้าล้างเท้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออทำแล้วมันมันรู้สึกดีอ่ะดูว่าเขาอยากจะทำอะไรเพราะว่าตอนนี้เขาก็เกษียณแล้วก็อายุเยอะใช่ไหมเราก็พยายามแบบดูเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับดีแล้วก็มันรู้สึกว่าจิตใจเรามันดีกับกับครอบครัว
ดังนั้นคำว่ามูกับที่บ้านก็คือเราแค่ตอบแทนบุญคุณเราแค่รักเขาเราแค่ดูแลเขาแค่นั้น
อืมอืมเออขอให้แบบลูกเจอคนดีๆได้รับสิ่งดีๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นพรที่เรารู้สึกว่า เออมันมันดีจังเลยจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เขาแบบตั้งใจแล้วก็รักเราแบบจริงๆอะไรเงี้ยเออนี่เป็นพรที่ผมว่า
เข้าใจ
ดีที่สุดแล้วครับ
เรามีมุมมองเรื่องการมูยังไงเราเชื่อไม่เชื่อเราคิดยังไงครับ
ผมจะบอกทุกคนเสมอว่าไม่เชื่อหรอกผู้จัดการชวนไปตรงนี้บอกเออไปเลยฝากไหว้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
พาไปไปทำอนุ <laughs> สุดท้ายแล้วอ่ะผมว่า มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละการมูอ่ะมันเป็นอย่างที่บอกผมอ่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องจิตใจมากกว่ารู้สึกว่าเรามีความหวังกับสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะความมั่นใจมากขึ้นพอสบายใจปั๊บเนี่ยคนเราทำอะไรมันก็มันก็น่าจะสำเร็จได้
ใช่ ครับ
ผมอาจจะไม่เชื่อเรื่องการมูที่มัน เราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอยู่ดีๆไปขอเงินพันล้านอะไรเงี้ยโดยที่เรารู้อยู่ว่าเราไม่มี
ไม่มีทางได้
คือ
โดยได้มาลอย
ได้มายากอ่ะคือ
ถ้าเราจะแบบมานั่งนั่งนอนนอนเฉยๆอะไร
เออหรือว่า
ๆเอออยู่
มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานในแบบเดิมไม่ทำอะไรใหม่หรือแบบอยู่ในแบบชีวิตใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ยมันจะได้มายังไงอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นในส่วนที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ด้วยแล้วมันค่อยเสริม
ๆอ่า
กำลังใจที่เราจะไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้นะมันอาจจะมีคนที่มูแล้วอยู่ดีๆมีลาภลอย
อ่า
หรืออยู่ดีๆแบบได้อะไรที่มันไม่คาดฝันแบบเป็นไปไม่ได้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นแต่ละประสบการณ์แต่ผมยังไม่เคยเจอผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เชื่อ
อ่าก็อาจจะมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น
ถ้าใจเรามั่นคงแข็งแรงดีไม่ต้องมูมากก็ได้นะครับ
เราจะไม่ค่อยเชื่อในจ่ายเงินเยอะๆเพื่อที่จะทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้อะไรมาคือเอาเงินไปทำบุญกับโรงพยาบาลอะไรที่มันเป็นประโยชน์มันมันคิดว่ามันได้มากกว่า
ทำนั่นทำนี่
เชื่อเรื่องดูดวงไหมหรือว่าส่วนตัวมีดูดวงไหม
เมื่อก่อนดูบ่อยแต่หลังจากที่อยู่ดีๆก็แบบมั่นขึ้นมา
อ่า
<laughs> เชื่อตัวเองมากกว่าดวงใช่ไหม
ว่าเชื่อตัวเองอะไรเงี้ยก็
อ่า
ก็ดูบ้างคือถ้ามีคนบอกว่าเออมาดูหน่อยสิอะไรเงี้ยก็ดูมันก็ดีในในแง่ของให้เราระมัดระวังตัวหรืออันไหนที่มันแบบเป็นเขาบอกว่าเราจะมีสิ่งดีๆเราก็รู้สึกว่ามัน happy มันมันก็ดีเหมือนกันนะคือการการดูมันก็ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลยคือมันอาจจะเสริมในเรื่องของกำลังใจหรือถ้าอะไรที่เขาเตือนเนี่ยเราก็จะได้แบบ
มีกำลังใจ
notice ไว้ว่าแบบเออมัน มันมีเรื่องนี้อยู่ในหัวนะเราอาจจะระมัดระวังมากขึ้นเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของงานที่เรากำลังทำให้ระมัดระวังคนแบบ
อย่างนั้นอย่างนี้อ่า
อ่าอะไรเงี้ยมันมันก็ดีเหมือนกันในในในเรื่องการเสริมเสริมความมั่นใจไม่ใช่ไม่ดูเลยก็ดูดูได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เสาะแสวงหาเพื่อที่จะไปดูอะไรขนาดนั้น
อืมแต่ว่าวันนี้ปอเจออาจารย์เซินแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ต้องต้องมันเหมือนมันต้องดูแล้วมั้งครับอาจารย์
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้า ให้ปอได้ดูดวงกับอาจารย์เซินแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
ครับ ครับ
เอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมรายการมูเตเลดี้อยู่นะครับห้ามพลาดนะฮะเพราะว่าวันนี้ครับคุณอยู่กันนี่เลยครับ นี่คือ B-Day Coffee นะครับตัวนี้ครับไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะไม่มีไขมันทรานส์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเพียงคุณสั่ง B-Day Coffee วันนี้นะครับสำหรับ สองร้อย สายแรกเท่านั้นนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณสั่ง B-Day Coffee ตอนนี้เท่านั้นนะครับผมห้าห่อใหญ่จาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับหยิบมือถือขึ้นมานะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ ศู ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า สาม เก้า เก้า หรือทาง ไลน์ at b day coffee นะครับวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่โทรทันด้วยนะครับ
เห็นดูเล่นๆนะแต่จริงๆเป็นคนเก่งนะครับไอเดียเยอะสิ่งหนึ่งที่เขามีคือเขาเขาเป็นคนชอบช่วยคนนะช่วยเป็นคนที่มีความความละเอียดอ่อนนะครับคนแบบคุณปอเนี่ยจริงๆน้องฐิสาคล้ายๆกันจะเป็นแนวที่มองโลกในแง่บวกพอสมควรคือในในเชิงที่ว่าจะมีความเชื่อลึกๆว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนดีหมดแต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปมันก็จะแกร่งขึ้นมาเองนะครับอย่างเราเปิดร้านอาหารใต้เนี่ยรู้ไหมว่าร้านอาหารใต้เป็นธาตุไฟนะ
อืม
เพราะว่าธาตุไฟคือรสเผ็ดรสร้อน
ความรักมีไหมครับอาจารย์ความรักจะยังไงดี
ความรักมีวิธีกระตุ้นเหมือนกันนะครับ
ไม่มีคนคุยเลยครับ
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆ คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกี เนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน มีทั้งหมดสองสาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
ค่ะพบกับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้แล้วนะคะ ก็ยังอยู่กับน้องปออยู่
อยากอยู่นานๆเลยอยู่ดีๆคุยเรื่องรายการนี้สนุกนะครับเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ยิ่งชอบเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ ก็คือว่าจริง ๆ ก็ขออนุญาตปอเอาวันเดือนปีเกิดให้อาจารย์เซิน
ครับ ยินดีครับ
ค่ะ ถ้าปอมีเรื่องอะไรอยากจะถามก็ถามอาจารย์ได้เลย
อืม
จากที่ได้ข้อมูลมาแล้วกันนะครับก็เห็นดูเล่นๆนะแต่จริงๆเป็นคนเก่งนะครับไอเดียเยอะสิ่งหนึ่งที่เขามีคือเขาเขาเป็นคนชอบช่วยคนนะช่วยเป็นคนที่มีความความละเอียดอ่อนนะครับเรียกได้ว่ามีมีแบบแผนของตัวเองในเชิงของความเมตตาความใจดีความใจเย็นบางครั้งเนี่ยช่วยคนไม่หวังอะไรตอบแทนเลยนะ
เสียใจมาเยอะนะครับเวลาช่วยแล้วมันแบบ
ไม่แปลกครับเพราะว่าโลกเรามนุษย์เรามันไม่ได้มีไทป์แบบเดียวกันหมดคนแบบคุณปอเนี่ยจริงๆน้องฐิสาคล้ายๆกันจะเป็นแนวที่มองโลกในแง่บวกพอสมควรคือในในเชิงที่ว่าจะมีความเชื่อลึกๆว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนดีหมดแต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปมันก็จะแกร่งขึ้นมาเองอย่างตอนนี้ก็เรียกว่าแกร่งขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะ
ก็เปิดร้านนี่ก็พนักงานหอบเงินหายไปกันหลายคนแล้ว
พอจุดเด่นในดวงของเรามันแบบนี้มันเยอะไปอ่ะเราต้องระมัดระวังคนเอาเปรียบเนาะตอนนี้เรายังอาจจะยังอายุน้อยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราจะมีเยอะเลยที่มีบารมีเราเริ่มสร้างบุญคุณคนเนี่ยคนอาจจะเริ่มเอาเปรียบเราหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทางจีนเนี่ยเขาก็จะสนใจเรื่องการทำให้มันเกิดความสมดุล
ครับ
ในเมื่อเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเราเองเราเอาจุดแข็งมาใช้
อืม
นะจุดอ่อนเราก็ต้องคอยกลบ นะครับอย่างดวงของเราเนี่ยนะครับเราจะชอบมากเลยถ้าเราได้เสริมธาตุไฟคนแบบไหนก็ตามที่มาดีลงานกับเราถ้าไม่ชัดเจนก็ไม่ควรยุ่งนะครับอย่างเราเปิดร้านอาหารใต้เนี่ยรู้ไหมว่าร้านอาหารใต้เป็นธาตุไฟนะ
อืม
เพราะว่าธาตุไฟคือรสเผ็ดรสร้อน
อ๋อก็ถือว่าโอเคนะครับ
ใช่ดังนั้นเนี่ยพอจะไปเปิดคาเฟ่เนี่ยเราอาจจะต้องปรับต่อให้เราอยากเปิดคาเฟ่ยังไงก็เป็นธาตุน้ำซึ่งไม่ใช่ธาตุเสริมดวงใช่ไหมเราก็ต้องมาคิดแบรนด์ของเรากันเช่นต้องเป็นสีแดงสีชมพูไหมเป็นสไตล์ที่ออกกำลังกายมีการ
อื ม
active มีหนังมีอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันมีแสงสีให้มันมีไฟในร้านของเราอันนี้คือไอเดีย
อืมอืมอืม เราอยู่ในยุคเก้า
ใช่ครับ
อยากรู้ว่ามันมันแต่ละยุคนี่มันคืออะไรล่ะ
ได้เลยครับคือคนจีนเราจะแบ่งยุคกันเป็นเก้ายุคก็ไล่ไปทีละยุคแต่หนึ่งถึงเก้า
ครับ
ยุคหนึ่งก็ยี่สิบปี
ครับ
เราเพิ่งเข้ายุคเก้าเมื่อปีที่แล้วสองห้าหกเจ็ด
อืม
นะครับก็จะยังอยู่ไปอีกตั้งสิบเก้าปีโดยประมาณเนาะยุคเก้าคือไฟยุคหนึ่งคือน้ำยุคสองคือดินยุคสามคือไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะคาดเดาได้ว่าแต่ละยุคเนี่ยโลกเรามันเป็นยังไงแต่ยุคนี้เห็นไหมเดี๋ยวนี้คนรวยเร็วๆมาเยอะ
ฉับฉวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเป็นพลังงานธาตุไฟแต่ว่าเราจะปรับตัวเนี่ยเราต้องเร็ว นะคือเราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองครับ
แล้วต่อจากยุคไฟมันจะมีอะไรอีกไหมครับ
ถัดจากยุคเก้ามันจะกลับไปเป็นยุคหนึ่งซึ่งยุคหนึ่งเป็นยุคธาตุน้ำนะครับมันแปลว่าคนจะโหยหาเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว
ผมต้องปรับอะไรอีกไหมครับหมายถึง
นะคือการเป็นตัวตัวเองดีครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับก็คือในเมื่อพลังงานของยุคมันมาเนี่ยคืออย่างน้อยๆผมว่าเราคงต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีหรือว่าพวกโซเชียลมีเดียพวกผมว่าอาจจะต้องเล็งกลับมาทำบ้างเราอาจจะยังไม่ต้อง full time แต่ต้องทำจะทำอะไรง่ายๆแค่วันนี้มาทำอะไรถ่ายให้ให้แฟนคลับคิดถึงเรา
ความรักมีไหมครับอาจารย์ความรักจะยังไงดี
ความรักมีวิธีกระตุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จริงๆตอนนี้ก็ยังโสดแหละฮะ
ใช่ครับผม
มีคนแล้ว
เราไม่คุยกับใครด้วยหรือเปล่า
มันอาจจะยังไม่เจอคนที่มันอยากคุยมาครับ
อ่าเข้าใจนะมีจังหวะของมันอย่างปีหน้ามีลุ้นมาก
เพราะ
ไว้ถ้าแบบว่ามีอะไรแอบถามอาจารย์แบบหลังไมค์ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังไมค์ผมบอกแนะนำอะไรแนะนำบาง
โอเค
ค่ะ
อย่างให้
ก็วันนี้ก็สนุกสนานกันมากเลยแบบว่าได้พูดคุยเต็มอิ่มกับปอมากๆก็มีผลผลงานอะไรอยากฝากแฟนๆไหม
ฝากชีพจรลงพุงแล้วกันครับผมก็ติดตามกันในอมรินทร์ทีวีนะครับ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ถึงเที่ยงก็ทุกวันอาทิตย์ก็เจอกันได้นะครับแล้วก็ฝากร้านอาหารที่เพิ่งเปิดด้วยนะครับอันนบ บี เค เค ครับก็เป็นอาหารใต้ที่คุณพ่อเป็นคนทำแล้วก็ตั้งใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองชิมนะครับผมก็ add ไลน์มาได้ แอทอันนบ บี เค เค นะครับเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ได้เหมือนกันครับผมอันนบ บี เค เค ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ฝากผลงานน้องด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ที่สาก็ขอบคุณดาวินคาเฟ่นะคะก็บรรยากาศดีกาแฟดีอาหารอร่อยนะคะใช่ไหม
ดีมาก ใช่ผมชิมกาแฟกาแฟดีมากนะครับมีเมล็ดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะเปิดทุกวันนะคะแปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องปอมากๆเลยนะครับน้องอรรณพทองบริสุทธิ์นะครับก็ที่ให้เกียรติมารายการมูเตเลดี้ของเรานะครับก็สามารถติดตามรายการมูเตเลดี้ของเราได้ทุกวันพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับทางช่องอมรินทร์ทีวีกดสามสิบสี่ได้เลยนะครับคืนนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับรายการมูเต เอาพร้อมกันนะพร้อมกัน
อ๋อ คิดว่ารับคนเดียวไงก็คิดว่าอ๋อคงเปิดคนเดียวก่อน
ใช่หนูก็นึกว่าเราคนเดียวเหมือนกัน
นึกว่าแบบโอ้ซุ่มคนเดียว โอเคครับ
งั้นเราไหว้พร้อมกันก่อนแล้วค่อยอาจารย์เข้าแล้วกัน
โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพบกับรายการมูเตเลดี้นะครับรายการมูที่ถูกต้องนะครับวันนี้เรามาเจอ
บ มูเตเลดี้
ชอบใช่ไหมชอบชอบนะ
จะจะเอาไหมหรือว่าเงียบๆ
เออเอาเอาเอา
อมรินทร์ทีวี